สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคมถึง 21 สิงหาคมนะคะ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์นะคะ ตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในลัคนาอะไรนะคะ สามารถลงไปเช็คได้ในลิงก์ข้างล่างที่ทิ้งไว้ให้นะคะ ส่วนใครถ้าไม่รู้นะคะ ได้ทำคลิปนะคะในการสอนเช็คลัคนาไปเรียบร้อยแล้ว สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เพื่ออรรถรสในการรับชมนะ และเพื่อความแม่นยำมากขึ้นนะคะ เอาล่ะนะคะในเดือนนี้นะคะต้องบอกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยดาวประจำตัวเข้าไปอยู่ในราศีมีนนะคะ จริงๆเข้าไปอยู่ในราศีมีนตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะเป็นต้นมานะคะ แล้วเขาก็จะอยู่ในราศีมีนไปจนถึงวันที่ 22 มีนาคมนะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกถึงความ มันจะเป็นจังหวะที่คุณจะรู้สึกถึง ด้านที่อ่อนโยนของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะในจังหวะเวลานี้คุณอาจจะเป็น จากที่คุณเป็นคนที่ทำอะไรที่ค่อนข้าง บางครั้งนะคะด้วยความที่คุณเป็นธาตุไฟแล้วคุณเป็น fixed sign เนี่ยบางครั้งคุณทำอะไรที่ค่อนข้างทำไปโดยที่อาจจะยังไม่ได้นึกถึงคนอื่นมากเท่าไหร่แต่ช่วงจังหวะเวลานี้คุณอาจจะรู้สึกถึงความอ่อนโยนของตัวเองนะช่วงจังหวะเวลานี้จะทำอะไรก็อาจจะรู้สึกแคร์คนอื่นมากไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะคิดยังไงเขาจะรู้สึกยังไงแบบนี้นะในช่วงจังหวะเวลาในเดือนนี้นะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกแบบนั้นเข้ามานะ แล้วทีนี้เนี่ยในเดือนนี้ดาวการงานของคุณก็ได้เข้าไปอยู่ในราศีมีนด้วยนะคะซึ่งเขาก็จะเข้ามากลุ่มกับดาวประจำตัวของคุณซึ่งจริงๆแล้วนะคะเมื่อดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์มากลุ่มกันเนี่ยจริงๆเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากสำหรับคุณนะคะดังนั้นต้องบอกเลยว่าในเดือนนี้นะคะ หลายๆคนนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของงานเข้ามานะคะใครต้องการที่จะ โปรโมทงานนะคะหรือว่าใครที่รอข่าวในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการขึ้นเงินเดือนน่ะในเดือนนี้อาจจะมีเข้ามานะคะแต่ว่าด้วยความที่ดาวอาทิตย์นะคะและดาวการงานเนี่ยเข้าไปอยู่ในราศีมีนเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงจังหวะเดือนนี้นะคุณอาจจะมีความที่จะต้องยุ่งวุ่นวายในที่นี้อาจจะไม่ใช่แค่ในเรื่องงานของคุณเองคุณอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลืองานของคนอื่นด้วยนะคะเช่นลูกน้องบริวารหรือเพื่อนร่วมงานนะคะมีปัญหาในเรื่องของงานแล้วคุณจะต้องไปช่วยเขาแก้อะไรอย่างเงี้ยหรือไปตามแก้ให้เขาไปตามจัดการให้เขาค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่างานในเดือนนี้จะเหนื่อยในเรื่องของตัวเองมากไหมก็น่าจะเป็นในเรื่องของคนอื่นเข้ามายุ่งด้วยค่อนข้างเยอะอะค่ะก็ต้องเข้าไปช่วยคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยช่วงจังหวะเวลานี้ใครมีปัญหาเราก็ต้องเข้าไปจัดการปัญหาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือมีคนในงานลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะต้องไปแทนที่เขาแบบนี้ก็ได้นะคะในเดือนนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะแต่ต้องบอกว่าในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะเมื่อดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เข้ามากลุ่มกันจริงๆแล้วเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ค่อนข้างดีมากนะคะสำหรับคนที่จะไปสัมภาษณ์งานนะหรือว่าจะต้องไปใครที่รอจะไปสัมภาษณ์งานหรือรอเขาเรียกไปสัมภาษณ์งานอยู่ในจังหวะเวลานี้คุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะถ้าคุณไปสัมภาษณ์งานคุณก็จะเป็นตัวเลือกแรกๆที่เขาจะเลือกคุณละนะคะในจังหวะเวลานี้หรือใครที่ต้องการที่จะ ไปปิดจ็อบนะคะไปคุยกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยช่วงจังหวะเวลานี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากที่คุณจะ make connection ในเรื่องของงานนะคะหรือจะไปปิดการขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือจะไปติดต่อประสานงานกับใครก็แล้วแต่ในช่วงจังหวะเวลานี้คุณจะได้รับการความเอ็นดูจากคนรอบข้างค่อนข้างมากนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะต่อมาในเรื่องของเงินเนี่ยจริงๆแล้วในเดือนนี้ต้องบอกว่าดาวการเงินของคุณคือดาวพุธนะคะดังนั้นเนี่ยดาวพุธเข้าไปกลุ่มกับดาวพฤหัสในราศีกุมต้องบอกว่าช่วงจังหวะเวลานี้เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ค่อนข้างดีมากในเรื่องของเงินนะ มีโอกาสนะคะที่จะมีเงินเข้ามาแบบปุบปับแบบไม่คาดฝันด้วยนะคะมีเงินหล่นใส่หน้าตักนะคะในช่วงเดือนนี้เป็นไปได้ด้วยนะคะแล้วก็ในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยนะคะใครที่ทำงานอิสระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงจังหวะเวลานี้บอกเลยว่างานสร้างเงินมากๆยิ่งคุณทำงานหนักคุณก็จะยิ่งได้เงินมากๆและช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงจังหวะที่เงินจะเข้ามาค่อนข้างง่ายด้วยนะคะหลายๆคนมีโอกาสมีโชคด้วยเข้ามานะคะสำหรับในเรื่องของการเงิน ในเดือนนี้นะคะแต่ว่าดาวพฤหัสนะคะในช่วงต้นเดือนนี้เขาก็ยังทำมุมถึงยูเรนัสอยู่นะคะแล้วก็ ดาวศุกร์ที่เป็น Universal Planet ในเรื่องของเงินเนี่ยก็ยังอยู่ในราศีมีนอยู่ดังนั้นเนี่ยเงินมันเข้ามาง่ายก็จริงแต่ว่าขอให้พยายามจัดการการเงินให้ดีนะไม่งั้นเนี่ยการเงินคุณจะรวนไปหมดนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะในเดือนนี้นะคะต่อมาในเรื่องของ ความรักสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นจังหวะที่ค่อนข้างดีเพราะว่าดาวพุธกับดาวพฤหัสเขามากุมกันในเดือนนี้นะสำหรับคนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะหรือว่าไม่ค่อยเข้าใจกันด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์หรือดาวยูเรนัสนะคะที่เข้ามาทำมุมถึงถ้าไม่มีปัญหาจุกจิกคุยกันไม่รู้เรื่องสำหรับคนมีคู่ที่มีปัญหามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงจังหวะเวลานี้เป็นจังหวะเวลาที่ดีมากที่คุณจะหันมาคุยกันนะคะแล้วก็มาปรับความเข้าใจกันมาคุยกันให้รู้เรื่องว่าสรุปจะเอายังไงมาตกลงกันมา หาจุดสมดุลให้กับความสัมพันธ์ว่าสรุปแล้วจะต้องเอายังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่เราจะ เคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจสำหรับคนที่มีปัญหาจุกจิกแล้วทำให้ความสัมพันธ์มันดียิ่งขึ้นในช่วงจังหวะเวลานี้สามารถทำได้นะคะส่วนคนโสดในช่วงเวลานี้บอกเลยว่ามีโอกาสสูงมากนะคะที่จะมีคนเข้ามานะในเดือนนี้นะคะอาจจะเข้ามาทางออนไลน์นะคะหรือว่าเป็นการพบรักทางไกลไม่ใช่คนที่อยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยเป็นชาวต่างชาติได้นะคะหรือเป็นคนที่อยู่คนละจังหวัดกับเราหรือคนละประเทศกับเราแล้วก็ ไปเจอกันทางโซเชียลแบบนี้นะคะมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะคะในส่วนของเรื่องสุขภาพนะคะในจังหวะนี้เนี่ยก็ต้องระวังเพราะว่าดาวเสาร์นะคะเขาเข้ามาเล็งเรานะคะโดยเฉพาะคนที่มีองศาตั้งแต่0 ถึง 15 องศานะคะในเดือนนี้เนี่ยต้องระวังอย่างมากนะคะแล้วยิ่งมีดาวยูเรนัสเข้ามาทำมุมถึงด้วยดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือเรื่องอุบัติเหตุการผ่าตัดนะคะการเจ็บตัวกระทันหันแบบนี้ด้วยนะคะดังนั้นขอให้มีสติและพยายามดูแลตัวเองให้ดีในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ